มันมีคำอยู่คำหนึ่งบอกว่า ให้ดู คนตอนเราล้ม
อ่า
อย่าดูคนตอนที่เรา
รวย
รวย
อยู่แล้วอยู่แล้ว
<coughs> ตอนที่พี่ล้มเนี่ย พี่เหลือเพื่อนกี่คน ตอนพี่รวยอ่ะพี่เพื่อนเยอะเลยแหละ
แต่ปัญหาคือคุณไม่เคยล้มไง
เค
เคยเหรอ
ยทำเจ๊งก็มีพี่
อ๋อตอนที่ ยังไม่มีอะไร
ใช่ตอนที่ยังไม่ได้รวยมาก
อ่าก็มีใช่ไหม
ก็มีทำร้านอาหารกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ขอทุนจากพ่อบ้างไหมเวลาไปลงทุน
ปาเนี่ย ผมได้เงินทุนจากพ่อ2.5 ล้าน
อืม
2.5 ล้านเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมพี่ดู
มาจาก
2.5 ล้านเนี่ยมาจาก2 option 1มึงจะไปเรียนปริญญาโทเมืองนอกหรือเปล่าซึ่งผมไม่เอาอยู่แล้วผมเรียนไม่เก่ง
ถ้าเรียนจะให้ตังค์เหรอหรืออะไรหรือยังไง
เรียนจะให้ตังค์เนี้ย2.5 ล้านไปเป็นทุนมึงไปเรียนเมืองนอกไงก็เตรียมค่าศึกษาค่าศึกสอง
อ๋อค่าใช้จ่ายและทุนอ่ะ
สมัยนั้นน่ะตอนที่อยู่ ACC อ่ะซื้อรถเก่าๆ คันหนึ่งใช่ป่ะเขาก็ถามว่าถ้าเรียนจบ
ใช่
ช่วงมปีมหาลัยปี4เนี่ย จะเปลี่ยนรถให้เอาไหมคันหนึ่ง
ให้ทุน2.5 ล้าน
ให้ทุน2.5 ล้านเป็นรถหรือเป็นเรียนต่อ
ค่าเรียนอ่ะ
ผมบอกว่าเอาไปทำปลา
อ๋อเป็นสิทธิ์ที่ล็อกไว้ให้แล้ว
ให้ เขาให้ อยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วแต่ว่าจะเอาไปทำ
คือยังไงก็ให้แต่เสนอว่า2 option แต่เราสร้าง3
จะ เราสร้างสามแล้วไม่ผมถามเขาด้วย ผมถามเขาบอกว่าอันเนี้ยไอปลาเนี่ย เป็นของผมส่วนตัวหรือเป็นของที่บ้านพี่ดูเข้าใจป่ะ
ของคุณดิเพราะ2.5 ล้านเป็นตังค์ที่พ่อจะยกแยก
ใช่ คือเขาไม่รู้ว่าเขาให้ยืมหรือเปล่าไงแล้วต้องคืนเขาบอกว่าเอาอย่างนี้2.5
อ่าอ่า
ล้านเนี่ยของมึงไปเลย
อืม
กำไรมึงเก็บไว้ไม่ต้องมาแบ่งไม่ต้องมาแบ่งที่บ้านแต่ถ้าทำเจ๊งก็เรื่องของมึงกูไม่ช่วยแล้ว
อ่า อ่า ถ้าทำแล้วกำไรเกิน2.5 ล้านต้องคืน2.5 ล้านให้พ่อไหม
ไม่ต้องคืน
ไม่ต้องคืนยกให้อันนี้
ผมคุยเขาเสร็จเลย
อ่า
แล้วผมถามว่าเวลาผมมีปัญหา กฎหมายทางบริษัทอ่ะผมมาถามป้าได้ไหม
เออ
เขาบอกว่าได้แต่มึงต้องถามกูหลัง5 โมงเย็น ถ้ามึงถามกูก่อน5
กติกา
โมงกูบิว
งั้นกูคิดตังค์
กูคิดตังเข้าบริษัทมึงไม่ได้คิดมึงไงคิดเข้าบริษัทมึงเพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาต้องได้ตังค์ไง
โอ้โห
คือบ้านผมอะคืออย่างนี้เว้ยพี่เป๊ะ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 มาตลอดเป๊ะมาก
เออว่ะ เออเป๊ะมากเป๊ะมากเป๊ะมาก หลัง5 โมง ถ้าพ่อว่างค่อยมาถามนะ
ค่อยมาว่าใช่
อันนี้คือลูกปรึกษาพ่อแต่ระหว่างทำงานพ่อคือเจ้าหน้าที่
ใช่ เจ้านะใช่
นิติกร
ก็คือคิดเป็นชั่วโมง
คิดเป็นชั่วโมง
หลายคนอาจจะมองว่าแบบโอ้ยทำไมเป็นครอบครัวมันตึงขนาดนี้แต่ว่า ผมต้องเรียนอย่างนี้นะ การที่พี่ เข้มงวดกับลูก เขาจะไม่กลับมาเป็นภาระพี่ แต่การที่พี่แบบ เอาใจลูกกลัวลูกลำบาก ไม่อยากให้กลัวลูกไม่รักอะไรอย่างเงี้ย
กลัวลูกไม่รัก
เขาก็จะเป็นภาระพี่ไปตลอด
อืม